สวัสดีค่ะ โหรส่วนตัวค่ะ กลับมาพบกับคำพยากรณ์แบบสรุปเน้นๆนะคะ ของชาวราศีมังกรประจำเดือนสิงหาคมปี สองห้าหกห้า กันค่ะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟังนะคะ ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เดือนแห่งมังกรสายเลือดนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ค่ะ มีโชคลาภ มีความสำเร็จนะคะ บุญเก่าหนุนนำ วาสนาหนุนส่งค่ะ มาเริ่มกันที่การงานกันเลยนะคะ ชาวมังกรคะ เดือนสิงหาคมนั้นนะคะ จะเป็นเดือนที่ต้องประคับประคองสถานการณ์ค่ะ ความเป็นอยู่ในปัจจุบันให้ดีนะคะ ชะลอการเริ่มต้นหรือการลงทุนอะไรที่ใหญ่ๆเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะเป็นช่วงที่ปัญหาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรค่ะ ช่วงปลายเดือนไปจนถึงกลางๆกันยายนนะคะ จะเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะวุ่นวายในเรื่องของการทำงานอยู่นะคะ ความผันผวน ความกดดัน ความวิตกกังวล ยังมีทางออกให้คุณอยู่เสมอๆนะคะ ดังนั้นสิงหาคมกันยายนจะเป็นช่วงจังหวะที่จะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ พลิกผันเกิดขึ้นในช่วงนี้ด้วยนะคะ พอตั้งแต่ตุลาคมเป็นต้นไปค่ะ จะมีความยิ่งใหญ่ค่ะ จะมีความสำเร็จนะคะ แต่ช่วงนี้ณเวลานี้ในเวลาปัจจุบันนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะแปรปรวนค่ะ ผันผวนนะคะ หงุดหงิดง่ายๆกับการวิตกกังวลในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องอยู่นะคะ ความรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวไม่สบายอยู่ค่ะ อะไรที่เคยเป็นของตัวเองจะมีโอกาสที่จะชำรุดเสียหายค่ะ หรือพลัดพรากจากของอันเป็นที่รักอยู่ได้นะคะ เป็นช่วงจังหวะที่ราศีไม่จับค่ะ ออร่าก็หม่นหมองนะคะ ไม่มีคนให้การยำเกรงนะคะ อยากจะแนะนำให้นะคะ ควรที่จะประคับประคองตัวเองไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งซ่าไปเลยนะคะ อยู่ให้เป็นเย็นให้พอนะคะ อยู่ในที่ที่ปลอดภัยค่ะ ที่ที่ของตัวเองที่ทำงานอยู่นะคะ หรือทำอะไรก็ตามนะคะ เน้นปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ การงานเองถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคอยู่บ้างค่ะ และมีความกดดันอยู่บ้างในบางจังหวะนะคะ ในขณะที่เดียวกันนะคะ ความเอื้อเฟื้อ ความช่วยเหลือ ความเกื้อกูลนะคะ เข้ามากับชาวมังกรอยู่นะคะ คุณมีความโชคดีอยู่ค่ะ ยังมีมิตรสหาย มี connection มีสายสัมพันธ์ มีเครือข่ายเก่าๆ มีเพื่อนฝูงที่ดีๆอยู่นะคะ ยังมีคนใกล้ๆตัวพร้อมที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ ไม่ถึงกับหมดหนทางซะทีเดียวนะคะ แต่กับผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่าคุณค่ะ หรือหัวหน้าเจ้านาย ผู้บังคับบัญชาช่วงนี้จะมีแรงกดดันนะคะ เขาเหล่านั้นนะคะ บ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ไม่ร้ายแรงอะไรมากนักค่ะ อาจจะเป็นแค่จังหวะที่จะถูกบีบบังคับเข้ามาค่ะ ในช่วงนี้นะคะ จะมีแรงกดดันนะคะ ความเครียด เข้ามาต่อตัวคุณหน่อยนะคะ ถ้าคุณนิ่งให้พอใจเย็นๆให้มากๆนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรหรอกค่ะ กลัวแต่จะทนไม่ไหวนั่นละค่ะ เพราะว่า ได้แบกรับความกดดันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ชาวมังกรนั้นนะคะ มีความแข็งแรงนะคะ ชาวมังกรเป็นสายเลือดนักสู้เต็มเปี่ยมเต็มตัวอยู่นะคะ ความเชื่อความศรัทธาในตัวเองค่ะ ว่าตัวเองนั้นทำได้ทำได้ดีอยู่นะคะ ก็ซึ่งก็ดีอยู่แล้วล่ะค่ะ ให้พยายามทำบุญสุนทานนะคะ ปล่อยนกปล่อยปลาค่ะ หรือว่าบริจาคนะคะ พวกโบสถ์สร้างวิหารอะไรพวกนี้นะคะ จะมากจะน้อยก็ตามศรัทธาค่ะ ตามกำลังของตัวเองจะเป็นการดีนะคะ จะได้ช่วยหนุนนำหนุนส่งดวงชะตาให้เข้มแข็ง ให้อยู่รอดปลอดภัยในช่วงจังหวะนี้นะคะ การงานที่เป็นอยู่นะคะ ให้ประคับประคองไปก่อนนะคะอย่าไปฝืนค่ะ เดี๋ยวสถานการณ์จะนำพาให้ไปถึงเส้นทาง ไม่ต้องห่วงอะไรหรอกนะคะ มีบุญเก่าหนุนนำพาไป วาสนาจะหนุนส่งอยู่นะคะ ช่วงนี้อย่าเพิ่งไปลงทุนอะไรที่ใหญ่ๆนะคะ และก็ขยับขยายอะไรที่สำคัญสำคัญอย่างที่ได้บอกไปแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวจะเสียแรงเปล่านะคะ แต่การลงทุนในระยะสั้นๆ หรือการทำอะไรที่เพิ่มเติมขึ้นไปนะคะ ขยับขยายขึ้นเล็กๆน้อยๆนี่แหละค่ะ ในส่วนเพิ่มเติมสร้างรายได้เพิ่มเติมเพื่อพยุงรายรับรายได้นะคะ แถมให้โชคให้โอกาสดีเข้ามาด้วยนะคะ ชาวมังกรคะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีบุญเก่าเยอะเต็มตัวไปหมดนั่นแหละค่ะ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้หรอกนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ถ้าไม่ผิดศีลผิดธรรม ไม่มีคำว่าตกต่ำอย่างแน่นอนละค่ะ ถึงจะเจอทางตันก็จะมีทางออกนะคะ จะมีคนเข้ามาช่วยสนับสนุนอยู่เสมอๆนั่นละค่ะ แต่ในทางกลับกันนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีกรรมเก่าค่ะ เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันมาจากหลายภพหลายชาติอยู่พอสมควรนะคะจึงเกิดขึ้นมาเพื่อแบกรับปัญหาค่ะ แบกรับความกดดันทุกอย่างทุกด้านรอบๆตัวอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งของตัวเองและข้อของคนใกล้ๆตัวด้วยนะคะ และยากมากค่ะที่คนใกล้ตัวลูกหลานบริวารจะเห็นคุณค่าในตัวคุณค่ะ ในสิ่งที่คุณทำเพื่อเขานะคะ นี่เป็นกรรมของคุณนั่นแหละค่ะ จึงมักจะพลัดพรากจากกันอยู่เรื่อยๆนะคะ ทำคุณคนไม่ขึ้นหรอกนะคะแต่ก็ไม่เคยขาดมิตรสหายหรอกนะคะ ยามมีเงินเรียกน้อง ยามมีทองเรียกพี่ ยามไม่มีหนีหายไปหมดนะคะ เป็นซะอย่างนั้นนะคะ เขาเรียกว่าคัดกรองคนดีนะคะ มิตรภาพที่ดีจะคงอยู่นะคะ ชาวมังกรเป็นคนใจใหญ่ค่ะ สายเป้ยตัวพ่อตัวแม่เลยนะคะ ยามมีเพื่อนเยอะเต็มไปหมดค่ะ ยามหมดนะคะ เพื่อนหมดหายไปด้วยนะคะ แต่พอมีมาใหม่นะคะ เพื่อนก็มาใหม่งั้นเองละค่ะ เป็นสัจธรรมของมนุษย์นะคะแต่ดีหน่อยนะคะ ที่ญาติพี่น้องนี่แหละค่ะ ค่อยๆ เอ่อ ค่อนข้างจะอยู่ข้างๆ ไม่เคยหายไปไหนหรอกนะคะ ถึงแม้จะไม่ถูกอกถูกใจ ไม่ค่อยโอเคกันสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าครอบครัวก็คือเซฟโซนที่ดีของคุณนั่นแหละค่ะ ขอเตือนสติหน่อยนะคะ ให้ระมัดระวังเหล่าญาติพี่น้องค่ะ จะทำให้ทุกข์ใจเดือดร้อนใจในเรื่องของเงินทองทองอยู่นะคะ การขอยืมเงินหรือว่าขอความช่วยเหลือนิดๆหน่อยๆนั่นแหละค่ะ ถ้าช่วยต้องได้ช่วยไปตลอดนั่นแหละค่ะ ถ้าคุณไม่ตัดหรือว่าไม่หาข้ออ้างหาทางออกอะไรเลยนะคะ คุณไม่รอดแน่ๆค่ะ คุณจะปวดหัววุ่นวายอยู่นานเลยนะคะ บอกปัดไปได้ก็จะเป็นการดีค่ะ เพราะว่าตัวคุณก็ยังหนักหน่วงอยู่ จะไปช่วยคนอื่นนะคะ เราจะตายได้นะคะ มาต่อกันที่การเงินกันค่ะ เรื่องของเงินเงินทองทองของชาวมังกรนะคะ จะเป็นช่วงค่อนข้างจะหนักหน่วงอยู่พอสมควรนะคะ หามาเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยที่จะพอกับรายจ่ายหรอกนะคะ รายจ่ายเยอะค่ะ แพลนรออยู่แล้วนะคะ อีกอย่างนะคะ หลายๆท่านนะคะ ยังคงเป็นจังหวะที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ค่ะ หามาได้เท่าไหร่ก็จะเอาไปสร้างหลักปักฐานนะคะ ลงเรื่องของโครงสร้างเรื่องของโกดังร้านค้าหรืออะไรก็ตามค่ะ เป็นการขยับขยายนะคะ ปรับปรุงในเรื่องของสถานะนะคะ อีกทั้งค่าใช้จ่ายภายในบ้านภายในครอบครัวกับบุตรหลานบริวารค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะเต็มไปหมดนะคะ แต่ก็ยังมีความโชคดีอยู่นะคะ กรอบเดิมๆ ความคิดเดิมๆในการลงทุนในการหาเงินขยับขยายนะคะ นี่ล่ะค่ะชาวมังกรนะคะ เส้นทางของพวกคุณไม่มีทางตันหรอกนะคะ ปัญหาจะมีทางออกเสมอๆค่ะ คนใกล้ๆตัวคนรอบๆตัวนะคะ เราเพื่อนฝูงนะคะ ยังคงให้การเกื้อกูลสนับสนุนเป็นอย่างดีอยู่ค่ะ และในช่วงจังหวะเวลาแบบนี้นะคะ ต้องเปิดอกเปิดใจค่ะ เปิดรับโอกาสดีๆเข้ามานะคะคำชี้แนะ คำปรึกษาจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่เขามีประสบการณ์มากกว่าค่ะ ผู้ที่เขาเคยผ่านโลกมาเยอะกว่าคุณนะคะ ผู้ที่เขารู้เยอะกว่าคุณนั่นแหละค่ะ อย่าไปยึดติดยึดถือกับวิธีการทำงานเดิมๆค่ะ กับความสามารถตัวเองเดิมๆนะคะ ลองปรับเปลี่ยนดูค่ะ การหาเงินในรูปแบบใหม่ๆนี้นะคะ จะมีการขยับปรับเปลี่ยนดีขึ้นไปอีกค่ะ เอาเป็นว่ารายรับรายได้ในเดือนนี้นะคะ จะมีโอกาสจากการหารายได้จากช่องทางพิเศษค่ะ มีช่องทางใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ถึงแม้ว่าหลายๆช่องทางอาจจะเป็นรายหารายได้แบบระยะสั้นๆก็ตามค่ะ อาจจะยังไม่แน่นอนสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็มีโอกาสเข้ามาอยู่ตลอดนั่นแหละค่ะ มีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ มีการเปลี่ยนผันหมุนเวียนไปเรื่อยค่ะ สามารถทำได้ตลอดปีเลยนะคะภาพรวมการเงินนะคะ ถือว่าเริ่มค่อยๆฟื้นตัวขึ้นไปเรื่อยๆแล้วล่ะค่ะ แต่ว่ารายจ่ายเองก็ยังหนักหน่วงอยู่นะคะ ก็บอกไปแล้วค่ะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ เอาไปลงทุนในการผ่อนบ้านผ่อนรถหรือว่าอสังหาริมทรัพย์นะคะ ทรัพย์สินใหญ่ๆไว้จะเป็นการดีค่ะ จะเป็นจะไม่เสียหายอะไรเลยนะคะ แค่เงินไปเปลี่ยนในรูปแบบอื่นก็แล้วกันนะคะ เก็บเงินอีกทางนึงนะคะ แต่ถ้าเอาเงินไปไว้กับตัวนะคะ ยังไงก็หมดค่ะ รับประกันได้นะคะ เพราะว่าชาวมังกรสายเป้ยไงล่ะคะ จะถือเงินไม่ค่อยอยู่นะคะ ไม่รอดแน่นอนค่ะ ชาวมังกรนะคะ หรือบางทีค่ะ อาจจะมีรายจ่ายไปกับเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ ถ้าไม่ใช่ของตัวเองก็อาจจะเป็นของคนในบ้านนั่นเองละค่ะ เตือนอีกเรื่องนึงนะคะ การถูกหลอกถูกโกงค่ะ หรือว่าการเสียเปรียบในเรื่องของการเจรจาต่อรองอะไรก็ตามค่ะ การร่วมหุ้นลงทุนอยู่นะคะ พยายามอย่าเพิ่งทำงานใหญ่ๆนะคะ หรือทำอะไรที่มันสำคัญสำคัญขอให้ชะลอไว้ก่อนจะเป็นการดีค่ะ มาต่อกันที่ความรักกันเลยค่ะ ความรักของชาวมังกรนะคะ ค่อนข้างจะจุกจิกกับคู่ครองมาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะค่ะ การงานนะคะยังคงสนับสนุนกันดีอยู่ค่ะ แต่มีข่มๆกันอยู่นะคะ หรือไม่ก็คนรักเก่าความสัมพันธ์เก่าๆจะรีเทิร์นกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ เพราะเดี๋ยวจะมีปัญหาความรักลามไปสู่การงานเสียหายไปด้วยนะคะ เดือนนี้จะมีโชคทางความรักความใคร่ค่ะ จะมีเรื่องของต่างเพศเข้ามาด้วยนะคะ แต่ในขณะเดียวกันค่ะ ระมัดระวังจะเป็นทุกขลาภก็แล้วกันค่ะ คือพูดอย่างนี้ไม่ได้บอกว่าไม่ได้ให้กลัวความรักนะคะ แต่จะบอกว่าสำหรับคนโสดนั้นนะคะ แน่นอนละค่ะว่าเดือนนี้จะมีเรื่องของต่างเพศเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะ แต่อย่าไปให้ความสำคัญมากจนเกินไปนะคะ บางทีการจับปลาหลายมือนี้นะคะ ไม่ดีหรอกนะคะ เผลอๆอาจจะไม่ได้สักตัวเลยนะคะ หรือคนที่เข้ามานะคะก็จะรักกันดีค่ะ แต่อาจจะด้วยสถานะของฝ่ายไหนฝ่ายหนึ่งค่ะ ที่ไม่สามารถที่จะคบแบบเปิดเผยได้นะคะ จึงอยู่แบบหลบๆซ่อนๆนะคะ กล้าๆกลัวๆ มีความรักมีความระแวงอยู่นั่นละค่ะ หรือคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ตามค่ะ ก็อยากให้คนรักเก่าหรือความสัมพันธ์เก่าๆกลับมามีปัญหากับชีวิตคู่ในปัจจุบันก็แล้วกันนะคะ หรือถ้าไม่มีเหตุการณ์พวกนี้นะคะ ก็อาจจะมีลักษณะของการน้อยอกน้อยใจที่คู่ครองเขาพูดใส่ค่ะ เขาให้คำพูดนะคะที่ทำร้ายจิตใจคุณค่ะ แต่ความสัมพันธ์ในครอบครัวก็ยังคงเข้มแข็งดีอยู่นะคะ แต่อย่าให้คนภายนอกเข้ามายุแยงตะแคงรั่วก็แล้วกันนะคะ ถ้าไม่มีเรื่องของคนอื่นเข้ามายุนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวไม่มีปัญหาอะไรหรอกค่ะ อาจจะมีงอนง้อกันอยู่บ้าง เป็นเรื่องของธรรมดาของชาวมังกรกับคู่นั่นเองล่ะค่ะ ด้านจิตใจความรู้สึกนึกคิดนะคะ ก็แตกต่างกันนะคะ มารักกันปรับความเข้าใจเข้าหากันได้นะคะ มาต่อกันที่สุขภาพกันค่ะ ด้านสุขภาพนะคะของชาวมังกรนะคะ เดือนสิงหาคมนี้นะคะ สุขภาพของชาวมังกรจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรื่องของระบบกระดูกค่ะ ระบบของโครงสร้างนะคะ คอนะคะ ไหล่หลังนะคะ พวกนี้ละค่ะ ค่อนข้างที่จะเป็นอุปสรรคอยู่นะคะ เป็นโรคประจำตัวของชาวมังกรเลยละค่ะ ยิ่งช่วงนี้นะคะ อาการเฉยๆเหนื่อยๆนะคะ อยากจะพักผ่อนนี่ละค่ะ ไม่อยากจะทำงานก็มีเข้ามาตั้งแต่มิถุนายนแล้วนะคะ พอเข้ามาสิงหาคมนี้นะคะ อาการจะรุนแรงมากขึ้นหน่อยนะคะ ให้ระมัดระวังเรื่องนี้สักหน่อยนะคะ จะทำอะไรก็อย่าไปโลดโผนอะไรมากนักเกินไปนะคะ มีโอกาสที่จะบาดเจ็บนะคะ หรือว่าข้อพลิกข้อแพลงได้ง่ายอยู่นะคะ ขอให้ระมัดระวังตัวเองด้วยนะคะ มาสรุปประเด็นกันค่ะ ชาวมังกรคะงานนะคะเยอะอยู่แล้วนะคะ วางแผนจัดการให้ดีก็แล้วกันค่ะ จะได้ไม่วุ่นวายนะคะ ทั้งด้านการงานแล้วก็ด้านคนด้วยนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการของงานนะคะ ขอให้มีโอกาสดีๆ ช่องทางใหม่ๆเข้ามาเสริมทับกันมากขึ้นนะคะ เรื่องของการของงาน เรื่องของการเงินการทองนะคะ จะหลั่งไหลเข้ามาเยอะเลยค่ะ ความรักเองก็ขอให้สงบนะคะ อยู่นิ่งๆไว้จะเป็นการดีค่ะ ช่วยกันทำมาหากินนะคะ ส่งเสริมกันในเรื่องของการสร้างฐานะสร้างครอบครัวให้ดีก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามารับฟังฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือของชาวราศีมังกรค่ะ ที่ช่องโหรส่วนตัวได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังและก็วางแผนกันล่วงหน้ากันนะคะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขค่ะ สมปรารถนาทุกประการ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดไม่ได้หายไปไหนนะคะ ยังอยู่นะคะ จะไปไหนมาไหนนะคะ ก็ปิดแมสด้วยค่ะ เวลาจะรับประทานอาหารก็ล้างไม้ล้างมือก่อนรับประทานอาหารให้สะอาดด้วยนะคะ เป็นห่วงจริงๆค่ะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็บ๊ายบายค่ะ ทุกๆคน แล้วเจอกันใหม่ค่ะ